ถ้าผมเลี้ยงหมาไม่ได้ด้วยกระดูกทั้งหมดที่ผมมี คลิปนี้จะจบ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่ผมเหมือนเดิม Mix สองแปดศูนย์สองนะครับ อ่า ดูดิมีกระดูกกี่อัน ห้าอัน ปกติหมามันมีเพียบ เอ้ย ตรงนั้นไง นี่ไงหมา วิ่งหนีทำไมใจเย็นได้ไหมล่ะ เออ นี่ไงใช้สองอัน เป็นยังไงอะครับ เฮ้ย แล้วไงต่ออะ ได้หมามาแล้ว มีหมาอีกปะ นั่นไงหมาอีกแล้ว โอ้โห คราวนี้ใช้อันเดียวเลยเป็นยังไง ผมนี่แบบดวงดีเข้ากับหมาได้นะครับ น่าจะไม่มีหมาเพิ่มละมั้ง ปกติตรงมันไม่ค่อยเกิดในป่าสปูด เฮ้ย ปกติมันเกิดในป่าสปูดนะครับ แต่นี่อะไรนี่ นี่ป่าอหย่าง ก็วันนี้ไปทำภารกิจอื่นกันดีกว่านะครับ เนี่ยมันจะเดินไปทางอื่นทำไมอ่ะ เฮ้ย เข้าไป เข้าไป หมาโดนเบอร์รี่ไม่เป็นไรเหรอวะ เออ กว่าจะเข้าได้สักที ในวันนี้ผมคิดว่าเราจะมาแก้ปัญหาการที่เบอร์รี่แม่งตำทุกครั้งที่เข้าออกบ้านดีกว่านะครับ ก็เรื่องง่ายๆนะครับ เรื่องง่ายๆนะครับ ก็คือการ เอ่อ สร้างสแลบนะครับ วางแค่ตรงนี้ตรงเดียวได้แล้วมั้งเนี่ย เออ เราไม่คงเดินโง่ไปติดอันอื่นหรอกมั้ง เออ ก็ได้อยู่นะครับ หรือไม่ก็วางให้ครบไปเลย อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว เป็นไงวิธีการแก้ปัญหาอย่างชาญฉลาด สไตล์ Mix สองแปดศูนย์สอง นะครับ มันก็ไม่ใช่สไตล์ผมหรอกนะ มันแค่แบบ มันเป็นวิธีของฟาร์มเบอร์รี่นะครับ ก็ฝรั่งเขาก็ทำกันเยอะแยะนะครับ งั้นก็ในเมื่อแบบทำภารกิจก็สำเร็จแล้วเทมหมาได้ตั้งสองตัวนะครับ ด้วยกระดูกเพียงแค่สามอันเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีการแก้ปัญหาเป็นภารกิจในภารกิจย่อยใน อี พี นี้ไปแล้วนะครับ งั้นก็ขอกราบปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แชร์เพื่อนนี้ไปให้คลิปดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ